บราโวก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ตัดมันก่อนเลย คนช้าเหรอฮะ คนช้าเหรอ มันว่ะเออคนอยากเยอะเลยอะ เล่นไหนวะมันไม่เห็นเลยอะยิงกันที่ไหนอะ ไม่ได้ ลูกซองไฟด้วยมั้งเห็นแวบๆอะ <laughs> แม่งเห็นแวบๆลูกซองไฟด้วยมั้งน่ะ
What the fuck was that?
เลือดเท่าไหร่นะ มึงต้องโดนแล้วมึงต้องโดนแล้วเฮ้ยหมอบ เกือบแล้วกู มึงนี่มัน มึง ตัวป่วนจริงๆเลยเนาะ ในที่สุดก็ได้มึงสักที โดนหัวไปร้อยสี่สิบมันยังเดินด้วย ไอ้นี่ โดนหัวไปร้อยสี่สิบมันยังเดินต่อเฉยเลยอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ <laughs> จิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ย พวกมันว่ะทุกคนเกมนี้มันมากเลยครับมันมากมันมากเกมนี้มันมากๆเลยฮะ ชิวปุ๊บ อ้าว เออโอเค หืม ไม่ครับ ไม่ครับปีนหลังคามาหรอ อู้เกือบไปแล้ว ฮะ เกมนี้มันจะจัดเลยผมอย่างชอบตอนต้นเกมนะครับ เกมนี้ขอที่หนึ่งแล้วกันนะไหนๆก็มาสิบคิวละ ไม่มีอะไรแถวนี้ สภาพสภาพนิ่งมาก เล่นยากอะกู เล่นยากอะมีสองฝั่งล็อกหัวสองฝั่งเลย ตรงนี้หัวใช่ไหม อู้ทำไมตั้งตั้งไอวอลกลางอากาศไม่ได้วะ ฮัลโหล ออกมาสิจ๊ะพี่สาว อุ้ยบราโวเกือบไปแล้ว ฮ่า พลาด อ่ะ โทษที ไม่นะ <laughs> กอต้ากูอยู่ไหน โอ้ยเนาะ ฟาไปฟามาปืนเหี่ยเสยสวย คนครับเฮ้ยอะไรใครยิงอะ อะไรอ่ะยิงกูทำไมเนี่ยผิดอะไร หาเนินดีกว่า หาเนินเล่นดีกว่าเนี่ยคือผมไม่เติมยาเว้ยทุกคนเข้าใจใช่ป่ะมันเป็นความ มันเป็นความแบบอ่าก็ <laughs> อะไรวะ มาเมื่อไหร่เนี่ย คือผมเป็นคนเล่นไม่เติมยาครับมันก็เลยเป็น เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำไมผมถึงไม่เล่นโคโน่ครับ ถ้าเลือดมันลดไม่เกินหนึ่งร้อยอ่ะคือถ้าเลือดมันลดเนี่ยเอาเอางี้ดีกว่า ผมจะเติมยาก็ต่อเมื่อเลือดเลือดผมหายเกินห้าสิบครับผมถึงจะปั๊มยาครับไม่งั้นเนี่ยผมจะไม่พันยาแน่นอนเนี่ยผมจะกดโคโน่อย่างเดียว อ้าวทีมสี่นี่หว่ากูลืมเลยกำลังยืนแอค แค่เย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 ่ แยบไปทีหนึ่ง คือ คือถ้าสมมุติว่าผมเล่นโคโน่เนี่ยผมจะต้องเติมยาทุกครั้งที่ผมชอบโดดลงจากป้อมโดดจากบ้าน สังเกตไหมคือผมเป็นคนซนเว้ยเวลาเล่นเกมอ่ะคือซนชิบหายเลย สมมุติว่ามัน มันอาจจะมีแบบทางให้เดินปกติเนี่ยกูก็จะปีนกล่องปีนบ้านแล้วก็กระโดดลงให้มันเสียเลือดตลอดเวลาครับ แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเอาว่ะสิบเจ็ดคิว แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู